สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พี่โจมาเดินออกกำลังกายค่ะ ในป่า แถวแถวบ้านเหมือนเดิมเลยค่ะ พี่โจจะเลาะดูเห็ด เคยมาเก็บเห็ดกับเพื่อนครั้งหนึ่งค่ะ พี่โจเก็บเห็ดไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่ค่อยรู้จักว่าเห็ดอะไรกินได้กินไม่ได้นะคะ แต่เคยมาเลาะแถวนี้แหละค่ะคุณผู้ชม มันจะเป็นเห็ดสีเหลืองๆเนาะ ที่นอร์เวย์เขาเรียกแคนตาเรลนะคะ ตอนนี้น่าจะยังไม่ขึ้นค่ะ น่าจะเป็นเดือนหน้าแล้วก็เดือนสิงหาเนาะ ต้นสนสูงๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เยอะด้วย เนี่ยค่ะ แถวแถวนี้แหละค่ะ ที่เคยมาเก็บเห็ดกับเพื่อน เดินขึ้นเขามาค่ะคุณผู้ชม เหนื่อยมากๆเลย แถวแถวนี้แหละค่ะ โจเคยมาเดินกับเพื่อน โอ้ย จะล้มค่ะ เหนื่อยค่ะ หยุดแป๊บนึง เหนื่อยมากเลย วันนี้อากาศดีค่ะ แดดออกร้อนด้วยค่ะ พี่โจจะหาทางออกค่ะ สามีพี่โจนั่งรออยู่ตรงนั้นแหละ พี่โจจะเดินออกไปที่ถนน แล้วก็ไปตรงน้ำอะค่ะ จะเอาอาหารไปให้เป็ดค่ะ ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ